คลากรทุกท่านประกอบไปด้วย ป้ายขบวนเทิดพระเกียรติ 2. ริ้วขบวนธงชาติริ้วขบวนธงสัญลักษณ์ 3. ขบวนรถเทิดพระเกียรติ1คัน 4. ริ้วขบวนหัวหน้าส่วนราชการในตำบลขามป้อมคณะครูบุคลากรทางการศึกษานำโดยนายวิทยาโพตุธานายกองค์การบริหารส่วนตำบลขามป้อม นายอนุพงศ์อุปนันท์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนน นายชูศักดิ์ปานวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวงอกไพเราะวิทยา นางปวีณาพงศักดิ์ผู้อำนวยการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนน นายณัฐพลภูมิจอมใจรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองแวงคณะครูบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนในตำบลขามป้อม ข้าราชการพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลขามป้อมและข้าราชการทุกหน่วยงานในตำบลขามป้อม
Ladies and gentlemen, the parade you are watching in front of you now from Kham Pom Sub-District Administrative Organization, supported by Minister Vitya Kotupa, the chief of Kham Pom Sub-District Administrative Organization.
ครับ4ขบวนกลองยาวและนางรำ คณะออนซอนขามป้อมผู้รับผิดชอบโรงเรียนขามป้อมพิทยาคมประกอบไปด้วยขวัญใจกองยาวคือ นางสาวสิริวัลย์คงเพียรน้องเอิญเยาวชนบ้านหนองแวงหมู่ที่ 6คณะกลองยาวคณะออนซอนขามป้อมหัวหน้าคณะคือดร.วิทยาแสงคำไพ ผู้อำนวยการโรงเรียนขามป้อม พิทยาคมผู้เชี่ยวชาญนายปฏิวัติใจเมือง รองผู้อำนวยการโรงเรียนขามป้อมพิทยาคม ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนขามป้อมพิทยาคมประกอบไปด้วย พร้อมด้วยคณะครูบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านและ ลูกๆนักเรียนโรงเรียนขามป้อมพิทยาคม กองยาวของนางรำ ทั้งหมดจำนวน 66 คน 5. ขบวนของดีคู่บ้าน ขบวนพระธาตุคอนแคนได้รับความเมตตา ความอนุเคราะห์จากพระอาจารย์สุวรรณ อาภาพโร เจ้าวาดวัดป่าหนองใต้ ร่วมกับผู้นำชุมชน ประชาชนในตำบลขามป้อม บ้านหนองใต้หมู่ที่ 5 บ้านโนนแดงหมู่ที่ 7 บ้านโนนเรืองหมู่ที่ 11 บ้านโนนหมู่ที่ 3 บ้านโนนหมู่ที่ 4 บ้านโนนหมู่ที่ 12 บ้านโนนหมู่ที่ 14 และบ้านโนนหมู่ที่ 15 ผู้เข้าร่วมขบวนทั้งหมด 50 คนประกอบไปด้วย ขบวนรถช่างมองแคน1 คัน ริ้วขบวนประชาชนของนายสุภาพ
Ladies and gentlemen, the parade in front of you is ออนซอนขามป้อม Followed by Mr. ตาแสงทองคำ Director of Team ออนซอนขามป้อม Ladies and gentlemen, the parade in front of you is ออนซอนขามป้อม
ขบวนที่ 6มีชื่อว่า สืบสานภูมิปัญญาและเศรษฐกิจพอเพียงรับผิดชอบ บ้านขามป้อมหมู่ที่ 1 บ้านโนนวิไลหมู่ที่ 2 บ้านหนองโหมู่ที่ 9 บ้านหนองช้างหมู่ที่ 10 บ้านหนองค้อหมู่ที่ 13 และบ้านหนองแวงพัฒนาหมู่ที่ 16 จำนวนผู้ร่วมขบวนทั้งหมด 40 และขบวนของวงโปงลางก็ขบวนที่
Followed by Mr. ตาแสงทองคำ Director of Team ออนซอนขามป้อม
6มีชื่อว่า สืบสานภูมิปัญญาและเศรษฐกิจพอเพียงรับผิดชอบ บ้านขามป้อมหมู่ที่ 1 บ้านโนนวิไลหมู่ที่ 2 บ้านนาหมู่ที่ 6 บ้านหนอง บ้านหนองค้อหมู่ที่ 9 บ้านหนองช้างหมู่ที่ 10 บ้านหนองค้อหมู่ที่ 13 และบ้านหนองแวงพัฒนาหมู่ที่ 16 จำนวนผู้ร่วมขบวนทั้งหมด 40 ประกอบด้วย รถ และขบวนของวงโปงลางก็
Ladies
ที่ 6 นะครับร่วมขบวนกลองยาวนะครับปีนี้ประจำปี 2567 นะครับตำบลขามป้อมอยู่ลำดับที่ 6 นะครับที่เราจะร่วมนะครับ งานพิธีเปิดประจำปีนะครับ 2567 นะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับคนที่ 31 เป็นผู้หญิงนะครับคนที่ 2 ของประเทศไทยนะครับอายุน้อยที่สุดนะครับ และท่านรัฐมนตรีนะครับธีรพรสินธุไพรนายกรัฐ ขอประทานอภัยท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีธีรรัตน์ สำเร็จวานิชนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับ ขอบคุณนะครับของตำบลขามป้อมขอบคุณสื่อทุกช่องขอบคุณสื่อทุกแขนงขอบคุณสื่อออนไลน์และขอบคุณคณะกรรมการท่านผู้ชมนะครับ
แล้วก็ตามด้วยขบวนของผู้นำ6หมู่บ้านนะคะ และ ผู้นำของเราผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทั้ง6หมู่บ้านได้เข้าร่วมมีความสมัครสมานสามัคคีเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ แล้วก็ตามไปด้วยประเพณี
ครับขณะนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดมหาสารคามนะ
ของเรานะคะ ประเพณีประจำปีของชาวตำบลนาข่านะคะ
อยู่ประตูน้ำห้วยน้ำเค็มนะครับอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเพื่อ
คงจังหวัดศรีสะเกษ คงจะ นำขึ้นเป็นภาพวิทยาศาสตร์
แก้ไขปัญหาภัยแล้ง
ปีนะคะ
อุทกภัยน้ำท่วมระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวนะครับและจะติดตามนะครับ1อำเภอ1ทุนนะครับโอด็อกนะครับ one district one
ค่ะแล้วก็ตามมาด้วยขบวนของสาวงามนะคะ
Scholarship นะครับนี่คือ
สาวงามระบือใจของ
พี่น้องนะครับ
นำโดยกลุ่มสตรีแม่บ้านของตำบลนาข่านำโดยท่านผู้นำของเราคือ
ของ อำเภอวาปีของเรานะครับที่จะร่วมพิธีเปิดนะครับเวลา 15:30 น.
ท่านรองธนาพันวงศ์ท่านรองจ๊อก ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาข่าของเรานั่นเองค่ะ
ขอตบมือสวดๆให้พี่น้อง